สบายดี พบกับ LT Vision ลาวห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรบางชนิด หนุนการผลิตในประเทศ รัฐบาลลาวได้มีคำสั่งห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์การเกษตรปศุสัตว์และปลาบางรายการเพื่อกระตุ้นการเพาะปลูกพืชผลและเพาะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยผลักดันเศรษฐกิจและเพิ่มพูนรายได้ให้กับเกษตรกรลาวครับ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์ได้รายงานครับว่ารัฐบาลลาวกำหนดให้กะหล่ำปี กระเทียม หัวหอม พริกไทย ผักกาดหอม และกะหล่ำปีขาว เป็นพืชผลที่ควรเพาะปลูกมากขึ้นและนำเข้าลดลง อีกทั้งเรียกร้องให้เกษตรกรและผู้ประกอบการผลิตวัว หมู แพะ ไก่ เป็ด และห่านมากขึ้น พร้อมสั่งห้ามนำเข้าสัตว์ดังกล่าวและเนื้อของมัน ท่านสอนไซศรีพันดอน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแผนพัฒนาและการลงทุนของลาว ระบุครับว่ารัฐบาลกำหนดความจำเป็นในการนำเข้าสายพันธุ์ข้าว พืช สัตว์ ไม้ ปลา กบ เครื่องจักร และอุปกรณ์การผลิตบางชนิด เพื่อสร้างสมดุลอุปสงค์ภายในประเทศ ภายใต้ความพยายามสนับสนุนการผลิตในท้องถิ่น ขณะเดียวกันครับ ประเทศลาวสั่งห้ามนำเข้าปลานิลและปลาน้ำจืดทุกชนิด แต่ทว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรประเภทอื่นยังสามารถนำเข้าได้นะครับ เช่น สเปิร์มของสัตว์สำหรับเพาะพันธุ์ เมล็ดข้าว วัคซีน และอุปกรณ์ของสัตว์ ยาสำหรับสัตว์ และอาหารสัตว์ เหล่าผู้ประกอบการสามารถนำเข้าวัตถุดิบอาหารและวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ที่ไม่มีในลาว และรวมถึงอุปกรณ์การเกษตรและเครื่องจักรที่ใช้เลี้ยงสัตว์ด้วย การนำเข้าผลิตภัณฑ์สัตว์บางชนิดยังคงทำได้ ทว่าต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่รัฐบาลกำหนด โดยมีการใช้งานเฉพาะกลุ่มและไม่กระทบการผลิตในประเทศ เช่น เนื้อวัว เนื้อแกะ และเนื้อนกกระจอกเทศ ระดับพรีเมียม ซึ่งเสิร์ฟในร้านอาหารและโรงแรมขนาดใหญ่ รวมถึงน้ำมันหมู หนังหมู และก็เนื้อที่ใช้กระบวนการแปรรูปโดยบริษัทหรือโครงการที่กำหนด กลุ่มอาหารทะเลสามารถนำเข้าได้เช่นกันครับ แต่ต้องสอดคล้องกับมาตรการการจัดการอันเข้มงวด โดยบางแขวงอาจจะได้รับการจัดสรรโควต้าพิเศษเป็นระยะตามความต้องการที่แท้จริง
ฝากกดติดตา
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
มกดแชร์กด ไลค์เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันแน่เด้อ
ี